เอาละครับเขาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม วันนี้ผมก็จะมา สอนดาวน์โหลดเกม นารูโตะ ห้าวี ห้า นะครับ อ้าวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ แปลงโอเค โอเค นะ ให้คุณกดเข้าไปที่ลิงก์ผม ด้านล่างคลิปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบแป๊บนึงนะ กดค้นหาดิ แป๊บนึงครับ โอเคครับ ลิงก์ผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อือหือ อือหือรอมันก่อนนะครับทุกคน ให้เราซูมมาตรงนี้มันก็จะเห็นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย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  ครับ ก็กดไปนะครับ กดดิ อืมทำไมติดตลอดเลยวะ ไม่ติดว่ะ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนมันได้เลยนะครับ ตัด โอเคนะครับ พอคุณกด พอคุณกดอย่างนี้มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นก็คือขึ้นว่าดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด อ้าว อะไรอีกวะเนี่ย งงหมดแล้ว ยกเลิก หน้าจอมืด แม่งโทรศัพท์อย่างไกลค่ะ ค้างวัดเชี่ย ล้างความจำออกไม่ให้หมด แล้วคุณก็ต้องรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แต่ผมก็จะตัดไปตอนมันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเข้าแอปแอปแตกไฟล์หรือ อี เอส ไฟล์ก็ได้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อี เอส ไฟล์มันไม่มีใน Play Store แล้วผมก็เลยจะใช้แอปนี้ให้ทุกคนดูแทนนะครับ มันก็จะมีอยู่เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ให้คุณหาคำหาหาที่คุณเก็บเก็บไฟล์นั้นนะครับ ของผมจะอยู่อยู่ที่ ยู ซี Download นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีไฟล์เกมนี้มานะครับ ให้คุณกดไปหนึ่งทีครับ แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนรอมันแตกไฟล์เสร็จกันนะครับ โอ้ย พอแตกไฟล์เสร็จแล้วมันจะได้ไฟล์ตัวจริงอันนี้ของมันมานะครับ กดไปเลย ก็กดไปอีกหนึ่ง แล้วมันก็จะมีไฟล์ตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะมีไฟล์ตัวรูปตัวนี้มานะครับ เนี่ย แล้วก็กดไป แล้วก็กดอันแรกเลยนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ ลบไม่เลยไอสัตว์ ไม่ลบให้กูอีก คือเครื่องนี้มันรวนแล้วนะครับ อืม กดติดตั้งครับ แล้วก็ให้ทุกคนรอมันติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดเลย โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็ได้ทำการดาวน์โหลดตัวเกมของมันเสร็จให้ทุกคนกดเปิดเลยนะครับ อ่ะแป๊บหนึง ทำไมมันเป็นเหี้ยอย่างนี้ ถ้ามันเป็นเหี้ยอย่างนี้ให้คุณกดออกเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งโทรศัพท์รวน กระบอกนี่ครับมันก็จะได้ไฟล์เกมตัวนี้มาเลยครับ ความจริงผมเลื่อนมาอย่างนี้แหละ นี่มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะมันไม่ได้ดาวน์โหลดมาจาก Play Store ไง กด เข้าเล่นเกมเลยนะครับ ปิดเสียงเลยแล้วกัน
ナルト疾風伝。
อ้าว
これが俺の忍道だ。
ไอ้นี่มัน เข้าเลยแล้วกัน เสียง อือหือกดปิดได้นะมึง เข้าไปเลย ใช้เวลานิดหนึ่งนะ นี่ครับเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย เกม ไม่ใช่ ห้าวีห้า นะครับ คือ สามวีสาม นะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า ห้าวีห้า ครับ จะรีวิวอันนี้นะครับ ตัวแรกก็คืออุซึมากินารุโตะโฮเคเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับ อันก็ซากุระ ซาสึเกะ คาไคชิ อันนี้ห้าสถิตของ ของกี่หางจำไม่ได้ น่าจะ อืมสี่หางจำได้ละร่างสถิตของสี่หาง อันนี้ก็ฮินาตะ ชิโนะ คุเรมะหรือเปล่าไอตัวต่อไป อ้าวไอตัวนั้นกดไม่ได้ นี่ก็ โฮบิเลือดใช่ว่า ตัวนี้ก็ไม่รู้นะครับจำชื่อมันไม่ได้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ นี่ก็ กันนะครับว่ากดไม่ได้นะครับ อุจิวะเอชิชินามิโคนัน เฟ ซาราดะก็ใครก็ไม่รู้โบรุโตะ โคโนฮะมารุกดไม่ได้นะครับ มินาโตะ เซียนหกวิถีไอ้นี่ก็ ไอเด็กทรพีนะครับ รุ่นที่หนึ่งก็กดไม่ได้อันนี้ก็ซาสึเกะ อันนี้จิ้งจอกเก้าหาง ไอ้นี่ไอ้นี่ร่างเศรษฐีของสามหาง อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหไอตัวไอตัวใช้คาถาไม้กดไม่ได้วะ ชิกามารุนะครับ ใครวะเนี่ย แทนที่มึงจะเป็นอิโนะเนาะอันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้กิเรียซุนาเดะ มาดาระโอ้โห กาอาระเทเทมาริ กดไม่ได้ ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ อ้าวย่าโจก็กดไม่ได้วะแต่ผมก็จะ รีวิวนารูโตะเลยแล้วกันโปรด้วยนะครับเกมนี้โปรเงินไม่จำกัด ก็เข้ากันเลยนะครับ นี่ก็จะมีมันนะ โอ้นารูโตะโกงเกิน จบแล้วนารูโตะโกง ตัวขี้โกงที่สุดในโลก ที่สุดในเกมนี้โกงในเกมนี้ค้างว่ะทุกคน เด้ง เด้ง เด้งเด้ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายคลิปพรุ่งนี้เจอกันนะครับอ่ะกดไม่ติด